Denim Essence สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาดูวิธีการสมัครรายการประกวดปั้นเฟดแจ็คเก็ต Redline Rally ที่กำลังจะจัดขึ้นในปีที่ 4 นะครับ เริ่มแรกนะครับเราก็เข้าไปที่ Google ก่อนเลยนะครับ แล้วก็search ชื่อคำว่า Indigo Invitational นะครับเนี่ยครับพอเข้ามาหน้าเว็บไซต์ Indigo Invitational แล้วเราก็จะเจอคำว่า Redline Rally starting now register here เห็นไหมครับเขาก็จะบอกว่า Redline Rally สามารถสมัครได้แล้วตอนนี้ก็มองไปที่ซ้ายมือนะครับ เราก็จะเห็นคำว่า Redline Rally อยู่เราก็เข้าไปแล้วก็จะมีคำว่า registration นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาหน้านี้มันก็คือหน้าสมัครของรายการประกวด Redline Rally นะครับนี่เขาก็จะบอกว่า register by filling in one of the field below ซึ่งการสมัครและการส่งการบ้านเราก็จะแยกกันนะครับ ถ้าสังเกตดีๆ มันก็จะมีคำว่า submission อยู่ที่ทางซ้ายมืออีก ช่องนั้นก็จะเป็นการส่งการบ้านของรายการประกวดแต่ละรายการนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องมาสมัครให้เรียบร้อยก่อน แล้วเราค่อยไปส่งการบ้านด้วยการส่งรูปภาพ ซึ่งการส่งการบ้านเดือนแรกนี้นะครับ ก็จะหมดเขตวันที่ 28 มกราคมนี้ เราก็จะถ่ายรูปพร้อมแฮชแท็กสำหรับแฮชแท็ก Redline Rally ก็จะเป็นคำว่า red flag นะครับมาเรามาสมัครกันก่อนเลย เริ่มแรกเราก็ใส่ชื่อก่อนเลยครับ แล้วก็ตามด้วยนามสกุล หลังจากนั้นบรรทัดข้างล่างก็จะเป็นคำว่าอีเมลนะครับ เราก็จะพิมพ์อีเมลเข้าไป ซึ่งในอีเมลตรวจสอบความถูกต้องให้ดีนะครับ เวลาอัปเดตข่าวสารอะไรทางทีม Indigo Invitational จะได้ส่งมาที่อีเมลเราได้ถูกต้องนะครับบรรทัดข้างล่างก็จะเป็นคำว่า Instagram แล้วก็จะพิมพ์ user Instagram ของเราไปครับ ต่อไปก็คือเมืองเมืองที่เราอยู่ บรรทัดข้างล่างก็จะเป็นประเทศของเรานะครับ เราก็ใส่ประเทศไป ต่อมาก็จะเป็นแบรนด์ เราใส่แจ็คเก็ตรุ่นอะไรแบรนด์อะไร เราก็ใส่แบรนด์นั้นไปนะครับ ซึ่งไม่ต้องใส่รุ่นของโมเดลตัวรหัสของผ้าก่อนนะครับ ใส่แค่แบรนด์เฉยๆ ต่อมาก็จะเป็นโมเดลตัวนี้ก็คือชื่อรุ่นรหัสผ้าครับ เราใส่รุ่นอะไรแล้วก็พิมพ์รุ่นนั้นไป บรรทัดข้างล่าง denim weight ก็คือน้ำหนักออนซ์นะครับแจ็คเก็ตเราน้ำหนักออนซ์เท่าไหร่เราก็ใส่น้ำหนักออนซ์18 ออนซ์บรรทัดต่อมานะครับ Have you competed in the Invitational before? เขาจะถามว่าเราเคยสมัครรายการประกวด Indigo Invitational หรือ Redline Rally มาก่อนแล้วยัง ถ้ายังก็ให้ตอบ no แต่ถ้าเราเคยสมัครมาแล้วทั้งสองรายการหรือรายการใดรายการหนึ่งก็ให้ตอบ yes บรรทัดต่อมานะครับ What do you do ก็คือเราปั้นเฟดแจ็คเก็ตของเรายังไงนะครับ เขาก็จะอธิบายว่าเรามีวิธีการใส่แจ็คเก็ตของเราเพื่อความสนุกหรือไลฟ์สไตล์หรือการทำงานยังไงในการสร้างรอยเฟดบรรทัดถัดมานะครับ Where did you purchase in your piece ก็คือคุณซื้อแจ็คเก็ตที่จะร่วมรายการปั้นเฟดมาจากที่ไหน ใครซื้อจากร้านไหนหรือสั่งจากร้านไหนก็พิมพ์ชื่อร้านนั้นไปนะครับ ผมก็ Figure Work บรรทัดต่อมาครับหมายถึงราคาของแจ็คเก็ตตัวนี้ราคาเท่าไหร่ให้ตอบเป็นสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับ อย่าไปตอบสกุลเงินบาทนะครับ เพื่อความเข้าใจตรงกัน ใครที่ใช้ iPhone เราก็เข้าไปที่ Calculator แล้วก็แปลงสกุลเงินได้เลยนะครับ ง่ายๆ ของผมก็ราคา 8,950 ก็แปลงไปก็จะได้ แล้วก็มาพิมพ์ ดอลลาร์สหรัฐเรียบร้อยตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยก่อน Regist นะครับ คิดว่าถูกต้องแล้วก็กด Register for RRY4 ได้เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จครับสำหรับวิธีการสมัครรายการประกวดปั้นเฟดแจ็คเก็ต Redline Rally ที่ จัดขึ้นปีที่ 4 ในปีนี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยใดๆเพิ่มเติมก็ทักหรือพิมพ์มาสอบถามได้เลยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ วันนี้วันสุดท้ายแล้วด้วย ก่อนเวลา 4 ทุ่มบ้านเราหรือว่าเที่ยงคืนญี่ปุ่น ซึ่งทางทีม Indigo Invitational ก็คงจะด่าผมแหละครับว่าไอ้นี่ ส่งการบ้านก็ส่งวันสุดท้ายอยู่แล้ว ยังจะมาสมัครวันสุดท้ายอีกไม่แผ่วเลย เดี๋ยวผมจะรีบตามไปนะครับ ใครที่ใส่ไปแล้วก็อย่าลืมรอผมด้วยนะครับ